จบครับติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องมรกตสีรุ้งคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะครับหลังจากนั้นชมละครนางชฎาเป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้โยคาเวชายเตภูริ ปัญญาเกิดขึ้นได้ด้วยการใช้
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพเจ้าสเฟนเป็นเพนกวินเกย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Sea Life Sydney ของออสเตรเลียครับ ก็มีตายไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับทีมงานกำลังดูแลคู่ของมันอย่างเจ้าแมจิกอย่างใกล้ชิดครับเนื่องจากว่าเร็วๆนี้ก็จะต้องเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลผสมพันธุ์ครั้งใหม่โดยที่ไม่มีเจ้าสเฟนอีกต่อไปเป็นครั้งแรกลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ